ว่า 10 สิงหาวันนั้นมีการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับวันนั้นเป็นวันที่เด็กธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็นักศึกษาธรรมศาสตร์คนหนึ่งเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงขึ้นไปบนเวทีไม่มีใครรู้จักเด็กคนนั้นมาก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เด็กคนนั้นได้ปราศัยนั้น สร้างความตะลึงพรึงเพริดไม่ว่ากับสื่อมวลชนที่เกิดคำถามว่าเราจะรายงานข่าวเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่งปฏิกิริยาว่าเด็กคนนี้จะถูกจับจะถูกดำเนินคดีหรือแม้กระทั่งทหารจะยึดอำนาจหรือไม่ 10 สิงหาเป็นจุดกำเนิดของการพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นหลังจากสิ่งที่รุ้งขึ้นพูดนั้นการถกเถียงกันเรื่องปฏิรูปสถาบันนั้นขยายตัวอย่างกว้างขวางแม้กระทั่งในช่วงไม่กี่วันนี้เรื่องนี้ก็ลุกลามมาเป็นประเด็นเรื่องแก้ 112 ดีหรือยกเลิก 112 ดีหรือควรจะมีกฎหมาย 112 ดีหรือควรจะมีการขยายกฎหมาย 112 ให้ใช้เข้มข้นรุนแรงหนักหน่วงมากขึ้นต่อไปดีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเรื่องวันที่ 10 สิงหาทั้งสิ้นนะครับเป็นเวลาประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้วนะครับดังนั้นการ พยายามจะให้มีการวินิจฉัยว่าตกลงสิ่งที่รุ้งพูดบนเวทีธรรมศาสตร์และการชุมนุมวันที่ 10 สิงหาสิ่งที่ทนายอานนท์พูดในวันนั้นสิ่งที่ไมค์ภานุพงศ์พูดในวันนั้นเป็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นเรื่องล้มล้างการปกครองหรือไม่นั้นก็มีการไปยื่นเรื่องยังศาลรัฐธรรมนูญวันแรกที่มีการรายงานกันว่าจะมีการไปยื่นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นหลายคนตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือที่จะมีการไปยื่นเรื่องแบบนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าหลายคนก็มองกันนะครับว่าการพูดของคนเหล่านี้แน่นอนว่าเห็นด้วยหรือไม่ก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับแต่ในแง่ของการพูดหรือการปราศัยนั้นไม่น่าจะเข้าข่ายว่าเป็นการกระทำล้มล้างการปกครองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเปรียบเทียบแบบคนเข้าใจกันปกติว่าการล้มล้างการปกครองคือการใช้กำลังด้วยอาวุธหรือการรัฐประหารคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 57 นั้นการชุมนุมดังกล่าวก็ไม่น่าจะถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในมุมมองของคนทั่วไปก็เชื่อกันว่าพูดได้นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับการรัฐประหารซึ่งคือการล้มการปกครองแน่ๆเนี่ยในประเทศเราการล้มการปกครองนะครับผู้ที่ล้มการปกครองก็ยังเป็นผู้นำประเทศจนปัจจุบันได้ดังนั้นวันนั้นความเชื่อคือถ้ามีการวินิจฉัยว่าการปราศัยเป็นการล้มการปกครองนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าในสุดแล้วนะครับเรื่องของการยื่นเรื่องให้วินิจฉัยก็เกิดขึ้นโดยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มีการพิจารณาคดีกันว่าตกลงสิ่งที่รุ้งพูดสิ่งที่ไม้ภานุพงศ์พูดหรือว่าสิ่งที่ทนายอานนท์พูดประเด็นเรื่อง 10 ข้อเสนอปฏิรูปสถาบันซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างมากนั้นเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือไม่นะครับและในสุดนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับ ตัดสินอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ไม้ภานุพงศ์พูดสิ่งที่อานนท์นำพาพูดหรือว่าสิ่งที่รุ้งปรณัสยาพูดนั้นถือว่าเป็นคำพูดซึ่ง เข้าข่ายล้มล้างการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแล้วคำตัดสินของศาลก็ได้มีการวินิจฉัยไว้ด้วยว่าคนกลุ่มดังกล่าวนั้นมีการพูดในเรื่องดังกล่าวหลายหนนะครับ มีขบวนการมีเครือข่ายต่างๆนานาดังนั้นการพูดถือว่าเป็นการกระทำที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายนะครับน่าสังเกตนะครับว่าศาลใช้คำว่าเซาะกร่อนนะครับดังนั้นเซาะกร่อนเท่ากับล้มล้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่คำวินิจฉัยพูดถึงคำว่าเซาะกร่อนนะครับแล้วก็บอกว่าการปราศัยเนี่ยไม่เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยเป็นการใช้เสรีภาพโดยไม่ยอมฟังความเห็นคนอื่นปลุกเร้าทำให้เกิดความวุ่นวายรวมทั้งพาดพิงไปว่ามีการทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ในการชุมนุมซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้หมายถึงการชุมนุม10 สิงหาหรือหมายถึงการชุมนุมกรณีอื่นๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามศาลบอกว่าเป็นการละเมิดมาตรา 6 ตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มีการทิ้งท้ายคำวินิจฉัยว่าพระมหากษัตริย์จะดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปในฐานะเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ประวัติศาสตร์การปกครองอำนาจการปกครองของประเทศไทยเป็นของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยราชอาณาจักรไทยได้ดำรงการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาโดยตลอดดังนั้นพระมหากษัตริย์จะต้องดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปก่อนที่จะมีการอ่านคำตัดสินของศาลนะครับรุ้งปนัสยาก็ได้มีการอ่านคำแถลงปิดคดีบริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะครับสิ่งที่รุ้งพูดหรือว่าสิ่งที่ทนายของฝั่งรุ้งฝั่งไม้ฝั่งอานนท์พูดคือทนายกฤษดางนุจจรัตน์ก็คือคำวินิจฉัยหรือการตัดสินของศาลวันนี้นะครับไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ทางผู้ถูกกล่าวหาคือลุงไม้และอานนท์นั้นได้แสดงนะครับหรือได้ชี้แจงการกระทำต่างๆของตัวเองเป็นการไต่สวนที่ทางทั้ง3คนบอกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับศาลไม่เคยให้ตัวเองได้ชี้แจงหรือกล่าวปิดคดีเลยขณะที่ในการพิจารณาคดีหรือว่าในการตัดสินวันนี้ก่อนที่จะมีการอ่านคำตัดสินนั้นรุ้งก็เข้าไปในห้องฟังคำตัดสินนะครับแล้วก็มีการลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้การห้องพิจารณาคดีซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนอีกเหมือนกันว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับไม่สามารถจะ มีโอกาสในการชี้แจงนะครับในการ ตอบเรื่องต่างๆตามมุมมองของตัวเองได้ศาลพิจารณาเรื่องต่างๆโดยไม่ฟังผู้ถูกกล่าวหาเลยเป็นไปได้อย่างไรส่วนศาลก็บอกว่าก็เป็นมุมมองของรุ้งปนัสยาซึ่งมองแบบนี้เพราะเป็นผู้ถูกกล่าวหาแต่ศาลยืนยันว่าต่อให้ไม่ได้มีการฟังรุ้งเลยนะครับก็มีการพิจารณาคดีอย่างสุจริตและเป็นธรรมนะครับดังนั้นในสุดแล้วนั้นศาลก็ตัดสินนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ ล้มล้างการปกครองนะครับแล้วก็ขอให้การกระทำดังกล่าวนั้นยุตินะครับอันนี้เป็นเรื่องของการกระทำในอดีตที่ขอให้ยุตินะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือมีการตีความว่าการวินิจฉัยดังกล่าวนั้นหมายถึงการขอให้ไม่มีการพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันต่อไปในอนาคตนะครับต้องย้ำว่านี่คือการตีความนะครับซึ่งยังไม่แน่ใจว่าศาลหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับอาจจะต้อง มีคนอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยหมายถึงการกระทำในวันนั้นวันที่ 10 สิงหาเนี่ยผิดนะครับและขอให้ยุติซึ่งการกระทำได้ยุติไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าหมายถึงว่าต่อไปนี้การพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันทั้งหมดเข้าข่ายล้มล้างการปกครองไปด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราฟังสิ่งที่ศาลตัดสินนะครับมุมมองของทนายและความเห็นของรุ้งหลังจากฟังคำตัดสินคดีของตัวเองดูครับ
การใช้สิทธิหรือเสรีภาพของผู้ถูกร้องที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่สุจริตเป็นการละเมิดกฎหมายมีมูลเหตุจูงใจเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 และเหตุการณ์ตามคำร้องผ่านพ้นไปแล้ว แต่หากยังคงให้ผู้ถูกร้องที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 รวมทั้งกลุ่มในลักษณะ องค์กรเครือข่ายกระทำการดังกล่าวต่อไป ย่อมไม่กลายเป็นเหตุที่นำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้การกระทำของผู้ถูกร้องที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 และสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 รวมทั้ง กลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2
ผมคาดเดาไม่ได้เพราะท่านเขียนไว้กว้างมาก ถ้าคุณอ่านก็จะเข้าใจว่า มันไปถึงหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ใครหยิบไปใช้เพราะจริงๆแล้วคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าดูตามรัฐธรรมนูญก็คือสั่งห้ามทำเขาขอมาสั่งห้ามทำเด็กมันเลิกไปตั้งแต่10 สิงหาปีที่แล้วแล้วตั้งแต่5 ทุ่มของวันที่10 สิงหาแล้ว ใช่ไหมเพราะวินิจฉัย ให้เลิกการกระทำ เขาไม่ได้บอกว่าวินิจฉัย ว่ามันผิดกฎหมาย วินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างก็สั่งให้เลิกเหมือนกับสมมติว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมีทหารกรมกองหนึ่งลากรถถังออกมาจากปฏิวัติเงี้ย คนก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอันนี้มันเพ้อฝันเนี่ยนะแต่ก็โอเคเจตนาเขาจะอย่างนั้นให้ศาลสั่งเอารถเข้ากรมกองซะ ถ้าเขาเชื่อ ก็จบ แต่ว่าก็ความผิดก็ยังมีอยู่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับอันนี้มันไม่มีผลอะไรหรอก เพียงแต่จะมีคนเอาไปใช้ คดีที่ศาลวินิจฉัยวันนี้ เราก็ยื่นคำแถลงคัดค้านไปพยายามจะพยานหลักฐานไปก็ไม่ให้เราพิสูจน์เราจะบอกคดีนี้มันกำลังขึ้นจะขึ้นศาลอยู่วันสองวันนี้อยู่แล้วศาลจังหวัดธัญบุรีอ่ะเป็นคดีที่เขาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพยานจำเลยประกันตัวไปแล้วคุณเร่งมาตัดสินก่อนว่ามันใช่เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่า เราก็คงจะเสียเปรียบอ่ะคงจะเสียเปรียบคงจะมีคนเอาไปใช้แหละ ก็อย่างว่าเนี่ยน้องๆก็คงลำบาก สิ่งที่คุณถามเนี่ยชัดเจนที่สุดคดีเนี้ยคดีที่ตัดสินเมื่อกี้เนี่ยที่วินิจฉัยเมื่อกี้เนี่ย เป็นคดีที่ อานนท์ถูกดำเนินคดีกับเพื่อนอยู่ที่ศาล อยู่ที่สภ.คลองหลวง แล้ว คดีความอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้ส่งฟ้องศาลเท่านั้นเขาไปประกันตัวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนานแล้วด้วย ผมว่ามันไม่น่าจะเอาคดีที่ คือถ้ามันมีผลผูกพันก็คือว่า ถ้าเอาคำวินิจฉัยอันนี้ไปลงกรอบกับคดีที่มีอยู่แล้วในศาลยุติธรรม มันเกิดปัญหาแน่ว่าแล้วประชาชนจะทำไง มีนักร้องสักคนไปร้อง ถึงอานนท์ศาลตัดสินอย่างนี้แล้วรวมทั้งคนอื่นและพวกเขาด้วย การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้นในประเทศเท่ากับว่าคุณเองต่างหากที่เป็นปัญหาที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น
เมื่อมีการวินิจฉัยนี้เกิดขึ้นแล้ว และผลได้ปรากฏออกมาดังที่ทุกท่านทราบ ข้าพเจ้าขอให้การตัดสินวินิจฉัยในครั้งนี้ จงถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งควรจะมีหน้าที่สำคัญในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ รักษาดุลยภาพแห่งอำนาจ และปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้วินิจฉัยว่า การเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสถาบัน หมายถึงการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้าพเจ้าขอยืนยันด้วยใจ
ไปฟังสิ่งที่รุ้งหรือว่าทนายหรือว่าคำตัดสินของศาลเต็มๆได้ที่เพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคำตัดสินประวัติศาสตร์นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีการตีความว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ปราศัยนั้นจะมีความผิดข้อหาล้มหรือเปล่านะครับคงจะมีการตั้งประเด็นนี้กันแต่ว่าก็คงจะมีคนตั้งคำถามอีกเช่นเดียวกันว่าเราเป็นประเทศซึ่งผู้นำประเทศณเวลานี้มาจากการรัฐประหารนะครับไม่ถูกกล่าวหาว่าล้มล้างระบอบขณะที่การปราศัยถูกกล่าวหาว่าล้มล้างระบอบนะครับนี่ก็คือสถานการณ์การตีความในประเทศไทยนะครับเรื่องของปรินาไกรคุปบ้างนะครับเป็นเรื่องของการตีความกฎหมายอีกเหมือนกันนะครับคุณปรินาไกรคุปก็ต้องยอมรับว่าเป็นดาวสภานะครับแล้วก็ในการเข้ามามีบทบาทของเธอเองในการเลือกตั้งครั้งนี้หลังการเลือกตั้งก็ถือว่าปรินาถือว่าเป็นคนโดดเด่นนะครับบทบาทในการเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์บทบาทในการเป็นองครักษ์พิทักษ์ประวิตรนั้น ถ้าพูดถึงความเด่นในสภาต้องถือว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยนะครับปรินาคือมวย fighter นะครับถ้าเป็นนักฟุตบอลก็คือระดับอีริกคองโตนาหรือรอยคีนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือบี้คู่แข่งแบบให้ตายคาสนามตัวเองจะถูกใบแดงไล่ออกยังไงไม่สนด่าธนาธรด่าอานันท์ปันยารชุนด่าคุณชวนหลีกภัยนะครับด่าม็อบชู3นิ้วพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เรียกได้ว่าใครวิจารณ์พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนั้นปรินาจัดหนักไม่เคยยั้งเลยนะครับในสุดเมื่อวานนี้การตัดสินของศาลนะครับเรื่องของ คดีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปรินาลุกป่าฟาร์มไก่ลุกป่าหรือบางคนก็ใช้คำว่าล้าวไก่ลุกป่านั้นก็นำไปสู่การที่ศาลฎีกานั้นได้มีคำ ตัดสินนะครับเรื่องที่ปปช.ให้วินิจฉัยว่าการที่ปรินาโดนเรื่องแบบนี้นะครับจะปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณวิสามัญได้หรือไม่นะครับศาลตัดสินว่าไม่ได้นะครับดังนั้นผลของการตัดสินเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นการตัดบทบาทของปรินาในสภาไปอย่างสิ้นเชิงก่อนหน้านี้ปรินานะครับต้องย้ำนะครับว่าสถานะทางกฎหมายของเธอนั้นเธอยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แต่เธอถูกห้ามปฏิบัติหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรต้องแยกเรื่องนะครับการเป็นสสยังเป็นอยู่ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ศาลห้ามปรินาทำหน้าที่สสนั่นก็คือห้ามเข้าประชุมห้ามทำเรื่องต่างๆและล่าสุดคือห้ามเป็นกรรมาธิการงบประมาณวิสามัญแต่ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวานนี้นะครับการเปิดเผยของทนายของปรินาได้พูดเรื่องหนึ่งว่าแนวทางในการสู้คดีลุกที่ป่าของคุณปรินานั้นจะสู้ด้วยการอ้างหลักความกตัญญูนะครับนั่นก็คือคุณปรินานั้น มีเรื่องของการทำฟาร์มไก่ซึ่งคุณปรินายืนยันว่าตัวเองไม่ได้ลุกป่านะครับและในพื้นที่แถวนั้นชาวบ้านก็ทำแบบเดียวกันปรินาไม่ใช่คนเดียวที่ทำดังนั้นจะบอกว่าปรินาผิดไม่ได้เพราะชาวบ้านก็ทำเยอะแยะเนี่ยนะครับต้นเหตุมาจากความกตัญญูรู้คุณพ่อนะครับซึ่งก็คืออดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณทวีไกรคุปต์อดีตสภาผู้แทนราษฎรที่ทางทนายบอกว่าท่านความจำเสื่อมนะครับปรินาก็เลยจะต้องจำเป็นจะต้องทำฟาร์มไก่นะครับเพื่อดูแลเลี้ยงดูพ่อนั้นได้กลายเป็นชนวนของการตั้งคำถาม2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ก็คือการที่ คนที่ถูกห้ามปฏิบัติหน้าที่สสนั้นจะต้องพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการวิสามัญงบประมาณไปด้วยนั้นจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับเพราะปรินาได้เข้าร่วมประชุมงบประมาณปี65ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญไปด้วยจะกระทบต่องบประมาณที่ปรินาโหวตหรือไม่ว่าได้โหวตโดยคนซึ่งไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิในการทำหน้าที่นะครับนี่คือประเด็นที่1นะครับส่วนประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือการที่ปรินาโดยคำกล่าวอ้างของทนายปรินาบอกว่าต้นเหตุของการทำฟาร์มไก่ซึ่งกลายเป็นประเด็นกล่าวหาปรินาว่ารุกที่ป่านะครับป่าสงวนก็ดีหรือสปก.ก็ดีนั้นมาจากความกตัญญูรู้คุณนะครับต้องการดูแลพ่อที่ความจำเสื่อมนั้น เป็นเหตุผลทางกฎหมายที่คนฟังแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับเรื่องนี้คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่กรณีกับคุณปรินามานานนะครับเคยมีการท้าทายกันว่าปรินาเคยท้าคุณณวัฒน์ให้มาลงสมัครสสราชบุรีตอนนั้นรู้สึกจะเป็นประเด็นเรื่องวัคซีนโควิดอะไรกันเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับก็มีการโพสต์ข้อความนะครับที่ มาจากแคปชั่นข่าวนะครับรายการหนึ่งนะครับก็ไม่อยากจะพูดแต่ก็คือรายการ Overview เนี่ยนะครับคุณณวัฒน์ก็บอกว่าอ่านเหตุผลการลุกป่าของคุณปรินาแล้วเนี่ยน่าเห็นใจนะครับสมัยหน้าผมจะลองลงสมัครผู้แทนราชบุรีเพราะเคยมีคนท้าผมไว้แล้วคุณณวัฒน์ก็บอกว่าถ้าผมลงจะมีใครเลือกผมไหมครับขอเสียงหน่อยประกาศท้าทายนะครับพร้อมจะลงสสราชบุรีซึ่งต้องดูว่าจะมีคนสนับสนุนให้คุณณวัฒน์ลงสมัครสสแข่งกับปรินาหรือไม่ถ้ามีการเลือกตั้งที่ราชบุรีครั้งหน้าก็จะคึกคืนนะครับเรื่องของปรินากลายเป็นประเด็นที่ทำให้ณวันนี้แม้กระทั่งอดีตนายก2สมัยนะครับประธานรัฐสภาคนปัจจุบันหรือคุณชวนหลีกภัยหรือแม้กระทั่งคุณวิษณุเครืองามก็ต้องออกมาตอบคำถามแล้วเพราะว่าการที่ศาลตัดสินนะครับว่าคุณปรินาซึ่งโดนข้อหารุกป่าและต้อง ระงับการปฏิบัติหน้าที่สสห้ามเป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณด้วยนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแนวตีความครั้งสำคัญที่หลังจากนี้อาจจะกระทบกระเทือนกับการทำงานของหลายคนในสภานะครับฟังคุณชวนแล้วก็คุณวิษณุเครืองามในเรื่องของผลจากคดีปรินารุกป่านะครับที่ถูกกล่าวหาจนถูกห้ามทำหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณดูครับ
คุณปารีณาค่ะ ที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รวมถึงกรรมาธิการด้วยอะค่ะ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็คืออาจจะมีผลสำคัญในการตัดสินอะไรใดๆ
คือในรายละเอียดนี้ต้องไปดูในกรรมาธิการนะครับ แต่ว่า ก็เป็นมาตรฐานสำหรับปฏิบัติต่อไปครับสำหรับสมาชิกที่ ศาลได้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติภารกิจก็จะเป็นมาตรฐานในการยึดถือเป็นแนวปฏิบัติต่อไปครับ
อย่างนี้ผลของการลงมติที่ผ่านมานี่จะมี
อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดครับ
ในเรื่องของเบี้ยประชุมอะครับ เบี้ยประชุม
เช่นเดียวกันต้องไปดูในกรรมาธิการก็ครับสำคัญก็คือในสภา ที่จะมีผลมากก็คือในสภาถ้าหากว่าภารกิจบทบาทในสภาไม่ได้มีก็ปัญหาโดยปัญหาหลักเขาไม่มีแต่ในชั้นกรรมาธิการนั้นบางทีกรรมาธิการเนี่ยถ้าเป็นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยคนนอกก็เป็นได้
อ๋อเราเตรียมพยานไว้ประมาณ10 ปากนะฮะ10 ปาก เพราะว่าเรา สู้ว่าเราไม่ได้ทำผิดจริยธรรมนะฮะเราไม่ได้บุกรุกที่ป่าสงวนหรือว่ายึดถือครอบครองที่สปก.นะฮะเนื่องจากว่าที่เราครอบครองอยู่เนี่ยได้มาจากคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยเข้าทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ซื้อมาจากชาวบ้านเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี 2535 นะฮะ แล้วก็ในช่วงปี 2555 เนี่ยคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อคุณเอ๋เขาเนี่ยท่านแก่แล้วนะฮะแล้วก็ ความจำเสื่อมก็เลยมอบให้กิจการนี้ให้คุณเอ๋ทำต่อนะฟาร์มไก่นี้นะครับคือเราสู้ว่าเราครอบครองโดยสุจริตนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยาเนี่ยคุณพ่อให้กิจการนี้คุณเอ๋ทำเพื่อทำกิจการฟาร์มไก่ต่อแล้วก็นำรายได้นั้นมาดูแลอุปการะเลี้ยงดูคุณพ่ออันนี้เป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยาทั่วไปของ คนไทยนะ
นั่นก็คือคำอธิบายของคุณปรินานะครับก็งงเอ๊ะคุณทวีเมื่อกี้ทนายบอกว่าความจำเสื่อมตั้งแต่ปี55แต่ว่าปีที่แล้วยังมีเรื่องกับอธิบดี กันอยู่นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่นี่คือคำชี้แจงนะครับก็ว่ากันไปนะครับเรื่องของรัฐบาลกันบ้างสัญญาณของรอยร้าวของรัฐบาลนั้นก็ สนั่นทั้งประเทศนะครับเกือบ2 เดือนแล้วที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ในวันที่6 กันยาวันนั้นพลเอกประยุทธ์ได้รับคะแนนไว้วางใจต่ำที่สุดนะครับแล้วก็เกิดประเด็นว่ามีใครพยายามจะคว่ำพลเอกประยุทธ์กลางสภาหรือเปล่าตั้งแต่วันนั้นก็ลือกันสนั่นนะครับว่ามันมีรอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะครับรวมทั้งมีรอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณธรรมนัสซึ่งในที่สุดก็บานปลายเป็นการเอาคุณธรรมนัสคุณนฤมลออกจากคณะรัฐมนตรีหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการพยายามจะเอาคุณธรรมนัสออกจากตำแหน่งเลขาพรรคพลังประชารัฐนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการที่คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลซึ่งถูกมองว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณธรรมนัสกับพลเอกประวิตรด้วยนั้นก็ต้องถูกพักการปฏิบัติหน้าที่ไปและพลเอกประยุทธ์ก็ดันคนของตัวเองนะครับคือคุณนิโรธมาเป็นประธานวิปรัฐบาลรวมทั้งมีคำประกาศสิทธิ์ว่าต่อไปนี้การประชุมคณะกรรมการพรรคร่วมรัฐบาลนั้นต้องไปใช้ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่ประชุมแทนที่จะเป็นสภาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยได้ยินว่านายกคนไหนทำมาก่อนที่บังคับให้สสไปประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลของฝ่ายบริหารนะครับแต่นั่นทั้งหมดก็คือภาพของสัญญาณความไม่สบายใจหรือความกังวลหรือความวิตกของพลเอกประยุทธ์ว่าตัวเองจะถูกสอยจากตำแหน่งนายกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคพลังประชารัฐด้วยกันนะครับวันนี้มีเรื่องซึ่งแสดงถึงรอยร้าวในรัฐบาลอีกที่ตอกย้ำ2ภาพภาพที่1คือรอยร้าวในพรรคพลังประชารัฐยังไม่จบไปแต่ภาพที่2ที่ซ้อนขึ้นมาก็คือรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมนะครับนั่นก็คือคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาตอบโต้คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเป็นหนึ่งในคนซึ่งมีรายชื่อว่าต้องการจะเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐแทนคุณธรรมนัสนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โครงการประกันรายได้เกษตรกรว่าเป็นโครงการซึ่งสร้างภาระการคลังนะครับทำให้รัฐบาลเดือดร้อนซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นแค่ประชาธิปัตย์ฟังแล้วโกรธนะครับผมคิดว่าชาวนาชาวไร่ฟังแล้วก็โกรธเพราะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ล้มทั้งจำนำข้าวไปแล้วก็บอกว่าตัวเองจะทำประกันรายได้แต่อยู่มา7 ปีตอนนี้รัฐมนตรีบอกว่าประกันรายได้ก็ทำท่าเหมือนจะไม่อยากทำนะครับบอกว่าเป็นภาระอย่างเงี้ยชาวนาฟังแล้วน่าจะสะเทือนใจนะครับผมไม่ได้เป็นชาวนาผมยังสะเทือนใจคุณราเมศบอกนะครับว่าประกันรายได้คือนโยบายของประชาธิปัตย์พรรคเป็นรัฐบาลหาเสียงไว้ก็ต้องทำตามสัญญาดังนั้นการที่คุณสันติรัฐมนตรีพลังประชารัฐบอกว่านโยบายประกันรายได้ทำให้เกษตรกรอ่อนแอไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็บอกว่าคุณสันตินั้นก็ควรจะ ฟังเสียงของประชาชนแล้วก็เข้าใจให้ได้สักทีหนึ่งว่าการหาเงินมาทำประกันนั้นเป็นหน้าที่ของเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับอย่าคิดแต่เรื่องใครได้หน้าอย่าคิดแต่เรื่องใครเอาหน้าไปหาเงินมานะครับเช่นเดียวกับคุณสุพัฒนพงศ์นะครับรัฐมนตรีสายพลเอกประยุทธ์อีกรายก็ถูกประชาธิปัตย์อีกท่านหนึ่งออกมาขับไล่ออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วอีกเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของมุมมองการบริหารเศรษฐกิจที่แตกต่างกันเรื่องของการบริหารน้ำมันนะครับการบริหารนโยบายพลังงานดังนั้นวันนี้วันเดียวเนี่ยประชาธิปัตย์ชนคนของพลเอกประยุทธ์อย่างน้อย2รายนะครับรายที่1คือสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งว่ากันว่าพลเอกประยุทธ์เองเคยคิดจะดันเป็นเลขาพลังประชารัฐแทนธรรมนัสและรายที่2คือสุพัฒนพงษ์ดังนั้นตอนนี้มีความขัดแย้ง2ชั้นนะครับชั้นที่1คือพลังประชารัฐในพรรคกันเองชั้นที่2คือระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐความกังวลของพลเอกประยุทธ์ว่าตัวเองจะถูกสอยกลางสภานั้นนำไปสู่การเคลื่อนไหวหลายต่อหลายเรื่องจากฝั่งทำเนียบอย่างที่บอกไปนะครับดันประธานวิปเป็นคนของนายกเรียกสส พรรคร่วมรัฐบาลไปใช้ทำเนียบเป็นที่ประชุมซึ่งไม่เคยเห็นใครเขาทำกันมาก่อนนะครับผมว่าคุณวิษณุหรือคุณชวนเองอยู่ในตำแหน่งการเมืองมานานก็คงไม่เคยเห็นนายกคนไหนทำแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าจะมีการจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนั้นพรรคร่วมเองนั้นไม่ได้มีปัญหากับนายกคุณจุรินทร์อนุทินนั้นค่อนข้างเกรงใจพลเอกประยุทธ์เพราะเกรงใจพลเอกประวิตรซึ่งถือว่าเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมกับรัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์โดยตรงนั้นแทบไม่มีความร้าวฉานในรัฐบาลหลักๆมาจากภายในพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์เองคำถามใหญ่ก็คือการที่รอยร้าวในรัฐบาลหรือความหวาดผวาของพลเอกประยุทธ์ว่าตัวเองจะถูกสอยลงจากตำแหน่งโดยคนกันเองพลังประชารัฐด้วยกันเองนั้น กลายเป็นการจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงวันเกิดแล้วกินเลี้ยงระหว่างพรรคร่วมด้วยกันไปแก้ปัญหาตรงนั้นหรือว่าจริงๆไม่ได้แก้ปัญหาหรือว่าจริงๆแล้วเป็นเกมการเมืองที่พลเอกประยุทธ์หวังจะใช้ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยไปโชว์พลังกับคุณธรรมนัสหรือพรรคอื่นๆในพลังประชารัฐกลุ่มอื่นๆในพลังประชารัฐว่าพลเอกประยุทธ์มีกองหนุนคือประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยนะครับการจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงแบบนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการเล่นการเมืองระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลังประชารัฐเองหรือเปล่านี่คือประการที่1นะครับประการที่2นะครับก็คือว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์กำลังกังวลว่าถ้ามีการยุบสภาและมีอันเป็นไปทางการเมืองนั้นพลังประชารัฐจะไม่เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวดังนั้นมีรายงานนะครับว่าจะมีการประกาศในงานปาร์ตี้นะครับว่าพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกการประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเพียงคนเดียวนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเป็นเรื่องการเมืองระหว่างพี่ป้อมกับพี่ตู่แต่ว่าการประกาศในวันที่พรรคร่วมไปร่วมกินเลี้ยงด้วยปาร์ตี้ด้วยนั้นเป็นการส่งสัญญาณว่าอนุทินภูมิใจไทยและจุรินทร์ประชาธิปัตย์ต้องถอยฉากจากการหวังชิงตำแหน่งนายกหรือเปล่านะครับคุณจุรินทร์ประชาธิปัตย์ชัดเจนแล้วว่าเลือกตั้งคราวหน้าพร้อมจะเสนอตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกและประชาธิปัตย์ยืนยันว่าคุณจุรินทร์กระแสแรงดังนั้นในงานเลี้ยงจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างประดักประเดิดนะครับพลเอกประยุทธ์อาจจะกดดันให้พลังประชารัฐโควต้าพลเอกประยุทธ์ประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อบนเวที แล้วก็สื่อสารไปยังประชาธิปัตย์ว่าเมื่อมาอยู่ในปาร์ตี้แบบนี้แล้วจุรินทร์ที่ประกาศว่าจะเป็นนายกขอให้สงบเสงี่ยมนะครับ acting หาเสียงยังไงก็ว่าไปแต่ขอให้รู้ไว้ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วประชาธิปัตย์ก็ดีหรือภูมิใจไทยก็ดีจุรินทร์ก็ดีอนุทินก็ดีนั้นอย่าเผยอมาแข่งกับพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้านี่คือสิ่งที่ มีการจับตามีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับไม่นอกจากนั้นเองอาจจะต้องตั้งคำถามต่อไปด้วยว่าณเวลานี้ประชาชนอดอยากราคาข้าวตกต่ำข้าวเหลือกิโลละ5 บาทชาวนาเมื่อวานนี้โอวิวได้นำเสนอไปว่าถึงขั้นชาวนาที่พอจะมีกำลังสีข้าวเองนั้นต้องมาขายข้าวเองริมถนนประชาชนอดอยากประเทศยังไม่มีจะกินคนส่วนใหญ่ยังลำบากแบบนี้การที่พรรครัฐบาลนะครับแก้ปัญหาการเมืองของตัวเองกังวลแต่เรื่องการเมืองน้ำเน่าของตัวเองแทนที่จะเอาเวลาไปแก้ปัญหาของประชาชนปัญหาชาวนานั้นเหมาะสมหรือไม่การจัดปาร์ตี้ของพรรคการเมืองของรัฐบาลของฝั่งพลเอกประยุทธ์เพื่อกระชับอำนาจในเวลาที่ประชาชนอดอยากนั้นสายตาที่ประชาชนมองไปยังรัฐบาลจะรู้สึกอย่างไรนะครับจริงๆเวลาที่สังคมเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนเราคาดหวังว่ารัฐบาลจะเป็นคนที่เดือดร้อนเคียงข้างเราเช่นเดียวกับเวลาที่เราไม่มีวัคซีนเราคาดหวังว่านายกจะเป็นคนที่ไม่มีวัคซีนเคียงข้างเราแต่ว่าความเป็นจริงของประเทศไทยคือท่านเป็นคนแรกๆที่ฉีดวัคซีนก่อนคนไทยนะครับและเมื่อประชาชนอดอยากการเมืองน้ำเน่ากลายเป็นวาระของรัฐบาลที่จะประจัดปาร์ตี้สังสรรค์แทนที่จะเอาเวลาไปร่วมกระชับกันด้วยการไปเป็นจิตอาสาก็ได้นะครับไปลงพื้นที่หารือแนวทางช่วยชาวนาก็ได้ทำอย่างนั้นจะดีกว่าหรือเปล่าฟังเสียงพลเอกประยุทธ์สั้นๆนิดนึงดูครับ
ท่านนายกวันที่ 26 ร่วมงานเลี้ยงอะค่ะ ร่วมงานเลี้ยงของรัฐบาลนะคะ ร่วมรัฐบาล
ก็ไป ก็เห็นว่าจะเชิญผมนี่ ไปได้ผมก็ไปอยู่แล้ว นะก็ถ้าไปได้มันก็ดี คือผมคิดว่ามันดีอยู่แล้วล่ะ ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วในการในโดยเฉพาะยิ่งในครม.นะ ผมก็คุยกับหัวหน้าพรรคคุยกับเลขาได้ตลอดอะทุกเรื่องขอความร่วมมืออะไรกันก็ช่วยกันนะเพราะมันเป็นผลงานของรัฐบาลไปด้วยกันใช่ไหมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่นายกคนเดียวมันก็ไม่ใช่มันต้องไปด้วยกันคือ นโยบายนายกนโยบายรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลครม.ถูกไหมทุกคนแยกกันไปช่วยกันทำดิสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ย ในสถานการณ์ที่เราเจอคือโควิด
นี่คือท่าทีรัฐบาลนะครับในการแก้ปัญหานะครับจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงกันย้ำนะครับว่าจริงๆการสร้างความสามัคคีนั้นน่าจะไปทำความดีไปช่วยเหลือสังคมมากกว่าจะไปกินเลี้ยงสังสรรค์หรูหราในเวลาที่ประชาชนอดอยากไม่มีจะกินกลับมาพบกับศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th ช่อง 51 Application Twitch สวัสดีครับ
ไหนนะคะ ที่เล็งใบนี้อยู่แล้วยังไม่ได้ซื้อสักที
ใช่
อ่า
เอ๊ะซื้อดีไม่ซื้อดีลด
อ่า
30%แล้วก็ในไลฟ์นี้เท่านั้น
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
ไม่มีคนมาคอมเมนต์เลยหรือว่า
เฮ้ย
มันพังอ่ะ
มันไม่ขึ้นเหรอ
มันขึ้นมันมีคนดูอยู่มันมี
มันมีคนคอมเมนต์
คุณผู้ชมนะคะ
คนดูอยู
ไหมอะ
่
เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ให้หน่อย